อันก็สวัสดีท่านทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับ Ozonic Channel นะคะผม และในวันนี้ผมจะมาเล่นตั้งแต่ สามสิบสาม วันจนถึง สี่สิบ วันครับ และถ้าผมเนี่ย ถ้าวันเนี้ยผมไปถึง เก้าสิบเก้า วันได้อะ หรือผมไป สี่สิบ วันเนี่ย ผมอะ ถ้าผมอะ ไปถึง เก้าสิบเก้าสิบเก้า วันได้ ทุกคนต้องกดไลค์กดติดตาม แต่ถ้าผมไปได้ถึงวันที่ สี่สิบ ทุกคนต้องกดติดตามอย่างเดียว ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้ครับทุกคน ว่าตอนนี้ ยอดอันดับ เอ่อ นี่ตกมากเลยครับทุกคน ยอดอันดับ อืม YouTube ผมตกเลย เพราะผมไม่ไม่ค่อยอัดใช่ไหมล่ะ ทุกคนก็ไม่เห็น ทุกคนก็ไม่เห็นผมใช่ไหมล่ะ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมเปิดเทอมนะทุกคน ก็เลยไม่ได้อัดนะทุกคน และคลิปนี้ผมจะมาเล่นตั้งแต่วันที่สามสิบสามจนถึงวันที่สี่สิบ อืม ตามที่ทุกคนได้ยินเลย ก็มาดูมอมกันนะครับว่าผมจะไปถึงเก้าสิบเก้าวันหรือไม่นะทุกคน อันนี้จริงๆอ่ะทุกคนอาจอาจจะงงว่าผมเล่นคนเดียวเลยเหรออะไรเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ครับ ตอนแรกอะที่ผมเข้าเกมมาเนี่ย มันจะมีคนอยู่ห้าคนครับ แต่คนพวกนั้นอะเขาอะเกรียนผม เขาไม่ได้คือแบบเขาแบบ ตอนแรกเขาก็เข้าอะนะ แต่ตอนหลังเขาออกครับทุกคน ผมยังงงเลยว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้นะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไปงงกันเนี่ย แคมไฟเราจะดับแล้ว <laughs> แคมไฟเราจะหมดแล้ว เราต้อง อุ้ยอุ้ยยิงกระสุนไปเลยโซ่ไป ผมว่านะ ผมว่าช่วยเหลือคนที่หนึ่งกับคนที่สองมาเรียบร้อยแล้วครับทุกคน แต่สิ่งที่ผมไม่กล้าที่สุดก็คือให้เราให้ทุกคนเดา ให้เราหนึ่งสองสาม โอเคนะครับ สิ่งที่ผมไม่กล้าคือ อุ้ย ตายละผม ผมเกือบหัวใจวายเนี่ย มาตอนเอื้อตาย เนี่ยเพื่อนเคยบอกผมว่า มันจะแพะมันจะทะลุเข้ามาในนี้ได้ แต่ผมไม่เชื่อครับทุกคน ผมไม่เชื่อนะ ไม่เชื่อว่าเพื่อนพูดจริงนะ เพราะว่า แพะเนี่ยมันก็ไม่ได้ทะลุเข้ามานี้ได้นะ เออใช่ไหมทุกคน เพื่อนพูดมั่วครับ เพื่อนผมนะไม่ใช่เพื่อนคุณแฮ่ เดี๋ยวเราไปเขตใหม่นะครับ เด็กคนสี่นะ อายออายอผมไม่ได้ไปช่วยเด็กคนที่สี่แต่ผมจะมา วิ่งหาทรัพยากร แล้วก็ถ่านเพื่อน้ำมันอะไรเงี้ยทุกคน เพื่อเติมไฟของเราให้เต็มนะทุกคน ทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันก็เต็มอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนคำตอบก็คือไม่ใช่ครับทุกคน ก็ ก็ ก็พี่เต็มแล้วนี่ไม่ใช่ครับทุกคนมันก็มีโอกาสจะ drop มันก็มีโอเอ้ย เฮ้ยทุกคนดูดิไอสองคนนี้มาทำอะไรกันอุ้ยตายละ ตอนนี้เออมันยิงทะลุได้ด้วยเหรอ ไม่นะผมคงตุยอะ แต่ทำไมผมยิงทะลุไม่ได้อะอ้าวยิงทะลุได้เหมือนกันเหรอ ก็สวยดีครับ เออ อุ้ยตายละ ถ้าคนกดไลค์ผมจะรอดแต่ถ้าทุกคนไม่กดไลค์ผมจะไม่รอด โอ้ทุกคนกดไลค์มารัวๆแล้วทุกคน แปลว่าผมน่าจะรอดนะ อ้าวขอให้รอดเถอะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมดวงดีหรือดวงไม่ดีนะครับ ตอบเลยว่าดวงไม่ดีครับทุกคนนี่นี่นี่ สาเหตุของการดวงไม่ดีครับทุกคนนี่นี่นี่ นี่ทุกคนดู เป้าหมายผมคือจัดการไอ้พวกแค่แบบนี้ มาทำไมฮะ เออทำไมโกรธแล้วนะเทาะไปดิเรียบร้อย โอ้ไม่นะผมต้องมาจัดการพวกนี้ด้วยเหรอ เฮ้อ เอาว่าผมก็จะเอาเลยกันเทาะหัวมันแป๊บนึงครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเราอู้ไม่นะ อู้ทุกคนมันมีหมาป่าสปาวมาเกิดเรื่อยๆเลยขี้โกงมาเนี่ย โห โอเคนะทุกคน ใช้เวลาไปเยอะมากถ้าแพะมาได้ผมผมตุยเลยนะถ้าแพะมาน่ะ เออเราจริงๆผมมาเพื่อไปเก็บ ไอ้เจ้าพวกนี้แค่นั้นครับทุกคน พวกเนี่ยแต่ผมไม่ได้อยากมาบวกอ่ะผมไม่ได้อยากมาบวกนะครับทุกคนบอกเลยว่าผมไม่ได้อยากมาบวกผมแค่อยากเอามาเชื้อเพลิงไปใส่ <coughs> ไปใส่แคมป์ไฟของเรานะครับผมไม่อยากบวกเลย คือแบบพี่จะไปบวกทำไมน้องจะไปบวกทำไมใช่ไหมทุกคนคือผมไม่ได้อยากบวกเอออืม ผมว่านะผมน่าจะได้ไปบุก stronghold อีกรอบอ่ะ อ่าทุกคนส่งอาสงสัยว่าผมเอาเสื้อมาจากไหนสิคำตอบก็คือ ดูในแผนที่ครับ ผมไปบุก stronghold มาได้เองเห็นไหม นั่นแหละครับ นั่นคือสาเหตุที่ ผมอะ ไม่ได้ไปทำอะไรเลยผมเอาแต่บุก stronghold ด้วยครับและผมเพิ่งนึกได้ว่ายอดอันดับผมตกเลยผมเพิ่งนึกได้ว่าผมเพิ่งมานับผมเพิ่งมาอัดวันนี้ทุกคน ก็ทุกคนอย่าเลิกติดตามกันนะครับทุกคนเพราะตอนนี้อันดับผมตกมากเลย ก็ขอให้ทุกคน กดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมการในการทำคลิปนี้ด้วยนะครับทุกคนนะถ้าไม่กดไลค์เนี่ยผมจะลบยกล่องทิ้งเลยนะโอเคนะทุกคน เฮ้ยไม่ใช่ถ้าไม่กดติดตามผมจะลบช่องทิ้ง กดกดไลค์มาด้วยก็ดีครับ แต่ผมว่ากดติดตามดีกว่านะ อืมโอเคนะทุกคน โอ้ดูเหมือนสภาพอากาศจะไม่ค่อย เออเป็นใจเท่าไหร่นะทุกคน <laughs> อืมผมว่าผมควรคราฟไอ้เจ้านี่ เอ่ออะไร เออสร้อยผมก็มีสองอันค่ะแค่ไม้อะค่ะไม้อะ สร้อยมีสามอันเหรอ ไม่เชื่อผมไม่เชื่อในความเป็นเชื่อของผมเอ๊ะคืออะไรไม่เชื่อในความเชื่อเอ๊ะแปลกๆอ่าเป็นว่าพรุ่งนี้เราจะไปทางนู้นนะทุกคน เออหรือเราไปเลยดีโอ้ไม่เอาไม่เอาทุกคน เออตอนทุกคนตอนนี้ผม อยู่ที่เกมนะทุกคน ก็คลิปเออพรุ่งนี้จะเจอกัน เออแป๊บนึงนะ อู้มากก็ โอเคนะทุกคน ก็คลิปนี้ก็ขอเพียงจบไปเท่านี้นะครับบ๊ายบาย กดไลค์กดไลค์กดตามด้วยล่ะฮึ